นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีต่อเนื่องจากเรื่องปล้นพวงกุญแจ
ค่ะ
เด็กอาชีวะส่วนหนึ่งนะแต่อายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจ็ดคนปล้นพวงกุญแจไม่ตาดีเหลือเกิน
อืม
ไปเห็นได้ยังไงเขาใส่ ขี่มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์อะค่ะพวงกุญแจมอเตอร์ไซค์ค่ะ
แล้วไม่ใช่ซะด้วย อ่ะ เมื่อวานนี้ตำรวจนครบาลก็แสดงผลงานได้ตัวครบทั้งเก้าคน
ค่ะ
กับกรณีที่ไปรุมทำร้าย เด็กปทุมวันผมหมายช่างกลปทุมวัน โดยถูกแทงเข้าไปแล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมาท่านผู้ชมฮะ ได้ตัวมาครบทั้งเก้าเมื่อวานนี้จนถึงช่วงค่ำคนสุดท้ายเข้ามอบตัวนะ
ค่ะ
โดยที่ ทั้งหมด ยังไม่มีใครรับว่าใครเป็นคนแทง
อืม
โดยอ้างว่าเป็นเหตุชุลมุน ตำรวจเนี่ยตั้งข้อหาร่วมกันท่านผู้ชมฮะ ร่วมกัน เน้นอย่างนั้น ก่อนจะไปถึงการไล่เรียงรายละเอียดท่านผู้ชม วันนี้วันบลูเดย์ใช่ไหม
ใช่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ค่ะ
อุเทนถวายสถาปนาก่อนจะถึงจุดนั้น ผมจะบอกท่านผู้ชมก่อนว่าเด็ก นักศึกษาช่างกลปทุมวันหรือสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันอายุ ยี่สิบห้า ปวสปีหนึ่งแผนกไฟฟ้า ชื่อว่าราวุธหรือเรเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ไม่ใช่พลาดพลั้งถูกแทงแผลเดียวนะผมจะบอก ท่านผู้ชม พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์เมื่อวานนี้บอก ร่างกายของผู้เสียชีวิต มีบาดแผลถูกแทงเจ็ดแผล เจ็ดแผล ประกอบด้วยด้านหน้าสามแผลและด้านหลังอีกสี่แผล คือ มันไม่ใช่พลาดพลั้งจ้วงเข้าไปทีเดียวนะ
ค่ะ
เจ็ดแผล
อืม
โดยที่มีดเล่มไหนกำลังรอผลชันสูตร ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ท่านพูด หลังจากสอบปากคำนายเพชรมงคลซึ่งได้ตัวมาตั้งแต่เมื่อคืนวันอังคาร และเป็นข่าวเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมฮะ เพชรมงคล ถูกตำรวจเข้าจับกุม หลังจากที่ไปตัดผมสั้น
อื่น รวมถึงกล่าว
และอำพรางตัวเองเพื่อจะหลบหนีเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
อาวุธใน ทางหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ถามว่าไปจับได้จากไหน
นะครับและกรณีมีหลักฐานสมควรว่า
คนนี้เนี่ยเพชรมงคลตัวละครสำคัญเลย
นายเพชรมงคล ได้หรือน่าจะได้กระทำความผิดที่มีโทษอัตราสูงสุด
พระผู้การจ๋อพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีบอก
ปรากฏว่านายน่าจะตัวนายเพชรมงคลเลขบัตรประจำตัว
เป็นตัวการในการยั่วยุและกระทั่งเกิดเหตุการณ์โดยรับสารภาพตามกล้องวงจรปิดน้องไบร์ทว่ายังไง
หนึ่งหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามสองเชื้อชาติไทยสัญชาติไทย
ก็คือเป็นคนที่ชูนิ้วกลางแล้วก็ใช้เท้าเหยียบไปที่ดอกบัวค่ะ
อยู่บ้าน
อ้างว่าทำไปเพราะความคึกคะนอง
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ
จับตัวได้ที่บ้านพักที่ตำบลดอนฉิมพลีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรา
คือหนีแล้วตัดผม แล้วก็ไปซุกตัวอยู่ที่บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรา นาทีที่จับกุมคงไม่ต้องอธิบายขยายความกันท่านผู้ชมฮะ
หมายด้วยนายเพชรมงคล
นี่
ซึ่งต้องหาว่ากระทำผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่น ร่วมกันพาอาวุธเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร นะกรณีมีหลักฐานสมควรว่านายเพชรมงคล ได้หรือน่าจะได้กระทำความผิดที่มีโทษอัตราสูงสุด เพราะนั้นให้จับตัวนายเพชรมงคลเลขบัตรประจำตัว หนึ่งหนึ่ง
เมื่อวานนี้ พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการนครบาลสอบปากคำเพชรมงคลด้วยตัวเองพร้อมกับผู้การจ๋อธีรเดช โดยเพชรมงคลให้การว่าสิ้นสภาพนักศึกษาเมื่อสองปีก่อน สิ้นสภาพนักศึกษาคือไม่ได้เป็นนักศึกษาอุเทนถวายแล้ว อ้างว่าวันเกิดเหตุนั่งอยู่ในสถาบันนั่นเข้าไปทำไม
กินน้ำกินขนมกันอยู่
เข้าไปได้ยังไง กินน้ำกินขนม
ค่ะ
ฟังดูเหมือนน่ารัก จากนั้น
เดินออกมามาเจอเพื่อนข้างนอก เสร็จแล้วเพื่อนเนี่ยเดินกันไปก่อน พวกนายเพชรมงคลเนี่ยเดินไปที่หลัง แล้วก็ไปเดินเจอกันอยู่ที่หน้าโรงเรียน
ส่วนที่ไปถ่ายรูปหน้ารั้วประทุมวันเนี่ย เป็นเพราะความคึกคะนอง แต่ไม่ได้เป็นการไปทำคอนเทนต์
เป็นแค่ความคึกคะนองค่ะ
และกำลังจะเดินกลับ เนี่ยคนนี้แหละผมยาวเอาเท้าเข้าไปพาดบนดอกบัวของรั้วปทุมวันแล้วก็ชูนิ้วกลางเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ยืนยันว่าตอนนั้นกำลังจะเดินกลับแล้ว แต่คู่อริสองคนดันมาเจอ ยอมรับว่าผมต่อยไปแค่สองครั้งเพื่อป้องกันตัวเองเพราะไม่มีมีดเพราะสองคนนั้นหมายถึงฝั่งปทุมวันชักมีดออกมา แต่ยอมรับว่าเป็นคนปีนรั้วชูนิ้วกลาง ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องถามท่านลบรองนพสินถามเล่งเข้าไปในสถาบันอะไรทำไมอุเทนถวาย
เออไหนๆซิ่วไปแล้วไม่ใช่หรือเขาตอบว่าเขาไปร่วมทำกิจกรรมค่ะ
นี่ สถาบันรับผิดชอบด้วย นี่ พลตำรวจตรีนพสินถามจากแผนประทุษกรรมมีการลงขันบริจาคเงินกันจริงไหม
ตัวผู้ต้องหาเคยบริจาคไหมเพชรมงคลตอบว่าเคยบริจาคหนึ่งครั้งเป็นค่าข้าวค่าน้ำเพื่อนทักมาบอกก็โอนไป สี่สิบห้าสิบ บาทเพราะไม่ค่อยมีเงิน
อ่ะเพชรมงคลบอก คือประมาณว่าจะฝากถึงรุ่นน้องไหม
อืม
เอ่อพ้นสภาพนักศึกษานี่เรียนไม่จบ
ค่ะ
ฝากอ้าวไหนๆอยากจะฝาก
อยากให้รุ่นน้องคิดอะไรให้ดีๆอะไรเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไม่ได้ก็ต้องรับสภาพคนที่เดือดร้อนก็คือพ่อแม่และคนข้างหลัง
อืม
แล้วก็อยากจะฝากขอโทษพ่อแม่ญาติพี่น้องของฝั่งผู้เสียชีวิตด้วย
ยืนยัน
ไม่ได้เป็นการล้างแค้นเป็นเหตุซึ่งหน้าค่ะ
เป็นรูปแบบองค์กรหรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบเพราะว่าพวกผมก็รวมกลุ่มกินเหล้ากันปกติ
ผมนั่งกินน้ำกันอยู่พี่ ถ่ายรูปใช่ไหมพี่ถ่ายรูปเสร็จ ผมกำลังเดินกลับพอเดินกลับพอพวกผมกำลังเดินกลับแล้วเขาเดินมาจากรั้วสองคนพอเดินมาเจอประจันหน้ากันเขาควักมีดออกมาคนละเล่มเพื่อจะแทงพวกผมมันมีความคึกคะนองของวัยรุ่นที่จะไปถ่ายรูปอะพี่ไปถ่ายรูปแบบว่าไปถ่ายหน้าสถาบันแบบว่าความคึกคะนองพี่ไม่ได้จะไปเยาะเย้ยแล้วเขาหรอกครับมันไม่ได้ทำคอนเทนต์แล้วพี่คือผมยอมรับพี่ว่าผมตั้งใจไปถ่ายรูปไม่เกี่ยวสถาบันพี่คือเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันเลยพี่สถาบันไม่ได้เกี่ยวข้อง
ยืนยันว่าตัวเองเป็นคนที่ชูนิ้วกลาง
ครับ
แล้วก็มีเอาเท้าไปเหยียบดอกบัว
ครับ
นะก็มีเรื่องเกิดขึ้น นะเราซิ่วมาเกือบปีหกสี่หกห้าเกือบสองปีทำไมถึงไปที่โรงเรียนสถาบันนี้
ไปร่วมทำกิจกรรมครับพี่เพราะมัน ไปช่วยกิจกรรมครับพี่
มีการลงขันกันในการจ้างทนายความสู้คดี เราเคยบริจาคเงินช่วยในกลุ่มแบบนี้กี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
ใครติดคุกตอนนั้น
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
แล้วมีลายกลุ่มมันยังไงที่รวมตัวกัน
อ่า ไลน์กลุ่มผมไม่ได้ผมไม่ได้อยู่หรอกครับผมมีเพื่อนทักมาส่วนตัวผมโอนให้ส่วนตัวแค่นั้นนะ
ให้ค่าอะไรกัน
อ่าก็ได้เป็นพวกค่าข้าวค่าน้ำเนี่ยครับ
แล้วค่าทนายความเนี่ย มีไหม
ก็น่าจะมีพี่แต่คือรายละเอียดหรือผมก็ไม่ทราบครับพี่
เราให้ไปกี่บาท
ผมโอนผมก็ห้าสี่สิบห้าสิบก็ไม่ถึงร้อยพี่เพราะผมไม่ค่อยมีตังค์ผมก็โอนตามที่ผมพอพอโอนได้ครับ
โอเคยอมรับในการกระทำผิดครั้งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ก็อยากฝากครับคือทำอะไรก็คิดกันดีๆครับคือเวลาอะไรที่ที่มันเกิดขึ้นแล้วเรามันแก้ไขปัญหาไม่ได้เราก็ต้องรับสภาพมันแล้วคนที่เดือดร้อนก็คือพ่อแม่ครับแล้วคนที่อยู่ด้านหลังครับแล้วผมอยากจะฝากไปขออยากผมอยากจะขอโทษพ่อแม่และญาติพี่น้องและเพื่อนๆผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ที่ผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นที่รู้ว่าเสียชีวิต
ไม่ได้เป็นการล้างแค้นในคดี
ไม่ครับพี่คือมันซึ่งหน้ามากกว่าครับพี่ไม่ทราบว่าฝั่งตรงข้ามเขาเป็นยังไงครับพี่ผมผมก็ปกติครับก็ไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นนะครับก็ไปเรียนมีจับกลุ่มกินเหล้ากันมั่งแล้วแยกย้ายกลับบ้าน
ท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ได้มาสี่ใช่ไหม มีการสอบปากคำแล้วก็แยกขังแยกสอบ แล้วต่อมาตำรวจปทุมวันนำเอาสามคนแรกที่จับได้ณัฐพรธีรทัศน์และกกรัน ไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลรัชดา ทั้งหมดนี้ ปรากฏว่าระหว่างที่นำตัวออกมา สามคนนี้บางคนก็บอกเอาฝั่งตรงข้ามชักมีดออกมาหาเรื่องก่อนประมาณนั้นใช่ไหม
อืมเขาบอกจริงครับฝั่งนู้นน่ะมันเริ่มก่อนคือไม่รู้ว่าคืนนั้นน่ะเพื่อนคนไหนพกมีดไป
เหตุคืนนั้นเป็นเหตุซึ่งหน้า พอนักข่าวถามว่าใครเป็นคนแทงเนี่ยน้องเรที่เสียชีวิตไม่รู้ตอนนั้นชุลมุน แค่ไปกินข้าวกับเพื่อนใกล้กับสถาบันฝั่งตรงกันข้ามแล้วไปเจอผู้เสียหายวิ่งออกมาจากปั๊มมีการยั่วยุด่าทอ ทั้งนี้ทั้งนั้น กรณีที่เกิดขึ้น อยากจะขอโทษครอบครัวหรือเปล่าเนี่ย
วันนั้นเขาชักมีดออกมาก่อนจริงไหม
นักข่าวถามเขาไม่ตอบ แต่พอถามต่อว่าอยากจะบอกอะไรกับรุ่นน้องที่เขาจะมีวันสถาปนาอุเทนถวายนะ
จริง เขาเริ่มก่อนใช่ไหม เราทำเพราะว่าเพราะว่าอะไรป้องกันตัวเหรอหรือ
อืม
วันนี้
ว่ายังไง
วันนี้
นี่ถามเมื่อวาน
ธีรทัศน์
อุตสาห์ธีรทัศน์นี่บอกขอให้สนุก
โต้วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ไม่อยากชี้แจงอะไรกับสังคมไหมโต้เขาเริ่มเขาเริ่มก่อนไหมหรือยังไง
คืนนั้นที่บอกว่าเขาชักมีดออกมาก่อนนี่จริงไหมครับ
จริง เขาเริ่มก่อนใช่ไหม เราทำเพราะว่าเพราะว่าอะไรป้องกันตัวเหรอหรือว่ายังไง สามคนนี้เรามีใครเป็นมือแทงไหม ใครใครคือคนแทง วันนั้นมันชุลมุนเหรอ เขาเริ่มก่อนใช่ไหม เราทำเพราะว่าเพราะว่าอะไรป้องกันตัวเหรอหรือว่ายังไง อะไรนะ
เหตุซึ่งหน้าเหรอ แล้วมีดที่ใช้แทงนี่คือมีดอันเดียวกันเลยใช่ไหมครับตอนนั้น ผมไม่ทราบใช่ไหมครับว่าใคร
วันนั้นขึ้นไปปีนรั้วทำไมคึกคะนองเหรอหรือว่ายังไง
ผมไม่ทราบว่า
เห็นเห็นตามข่าวบอกว่าเหมือนกับทำคอนเทนต์เงี้ยเหรอหรือว่ายั่วยุแล้วก็ถ่ายคลิปอะไรอย่างงี้ป่ะ
เราคิดว่าถ้าเกิดมันไม่รับปีหนึ่งแล้วมันทำให้ปัญหาระหว่างสถาบันมันจะจบลงไหม
มีดออกมาก่อนนี่จริงไหมครับ
นี่ คือบอกว่าไม่ได้เป็นการล้างแค้นกรณีครั้งก่อนนะ
ค่ะ
ที่น้องหยอดถูกยิงเสียชีวิตไม่เกี่ยว
อืมเป็นเหตุซึ่งหน้า
อันนี้เป็นเหตุซึ่งหน้าและลักษณะคล้ายๆบอกเขาทำก่อน
ค่ะ เขาชักมีดออกมาก่อน
เออก็ลักษณะเป็นเหตุซึ่งหน้าป้องกันตัวว่าอย่างนั้น ถามบอกจะขอโทษอะไรครอบครัวคนเสียชีวิตไหมเงียบนะ
ไม่ตอบ
แต่พอถามว่าฝากอะไรถึงน้องๆที่จะมีวันบลูเดย์วันนี้นะ
อ่ะ ตอบว่าขอให้สนุก
ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ในเวลาต่อมา ตำรวจได้ตัวอีกสามคนคือทนายความพาเข้ามอบตัว ช่วงบ่าย มีมนทัศน์อายุยี่สิบเอ็ด มีกฤษเกาะกฤษกรอายุยี่สิบคนนี้ยังเป็นนักศึกษาคือในเก้าคนที่ถูกออกหมายจับมีสองคนเป็นนักศึกษา หนึ่งในสามชุดตะกี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็อีกคนเข้ามอบตัวเมื่อวานนี้กฤษกร อีกคนหนึ่งสารัตอายุยี่สิบปีอันนี้พ้นสภาพนักศึกษา มาสอบสวน หลังทนายความพาเข้ามอบตัว ทั้งหมดไม่ตอบคำถามใดๆได้แต่ปิดหน้าปิดตาใส่หมวก โดยบอกสั้นๆว่าจะขอให้การในชั้นศาล เป็นภาพแบบนี้ อ่ะดูภาพไปแล้วผมก็จะว่าต่อ ก็ต้องฟังจากพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการนครบาลซึ่งสอบปากคำทั้งสาม มาพร้อมกับที่ปรึกษากฎหมาย ซึ่ง เพชรมงคลอย่างที่บอกไปเขาก็ยืนยันว่าเพชรมงคลเป็นคนเท้าเหยียบอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วจากวงจรปิด
ค่ะ
แต่สามคนนี้ มากับทนายไงที่ปรึกษาทางกฎหมายก็เลยปฏิเสธ การรับทราบข้อหาพนักงานสอบสวนนะ
บอกจะให้ปากคำในชั้นศาลเท่านั้นค่ะ
สอบถามผู้ต้องหาทั้งหมดบอกเพียงว่ารู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นทนายมาจากไหนนี่ คือเหมือนมาเป็นกลุ่ม
ค่ะ
คือตำรวจสังเกตอยู่แล้วว่าเป็นลักษณะองค์กรหรือไม่ประการใดเดี๋ยวจะมีทนงทนาย ก็ได้สอบถาม พลตำรวจนพสินบอก เออทราบว่ามีการประสานงานจากเพื่อนและรุ่นพี่ร่วมสถาบัน
อันนี้ทนายบอก บอกให้เข้ามาช่วยเป็นทนายความในคดีนี้หน่อย
อืมนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ฟังเสียงสักนิดหนึ่ง
สามรายนะครับที่มามอบตัวอายุ ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็ ยี่สิบ ปีนะครับ โดยทั้งสามรายเนี่ยปรากฏว่าหนึ่งรายยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับ ส่วนอีกสองรายนะครับพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ให้การยอมรับว่าทั้งสามคนนะครับ คือบุคคลในภาพคลิปวงจรปิดนะครับ และยอมรับในการกระทำที่เกิดขึ้นนะครับ และรู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ยอมรับว่าตัวเองพกมีดนะครับ แล้วก็ยอมรับตามคลิปที่มีอยู่ และบอกว่าทั้งหมดจะขอไปให้การในชั้นศาลอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ ขณะที่ห้าโมงครึ่ง ภูริอายุสามสิบปี หนึ่งในเก้าคนก็เข้ามอบตัวเพิ่มอีกหนึ่งรายโดยทนายความพามามอบตัว แล้วก็เหมือนกับสามคนที่เข้ามอบตัวพอมากับทนายก็จะให้การขอไปให้การในชั้นศาล
ค่ะ
ขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นเอง ขณะเดียวกันสุดท้ายช่วงค่ำที่ผ่านมา รายสุดท้ายชื่อวรกัน ข้อหาร่วมกันฆ่านักศึกษาช่างกลปทุมวันก็เข้ามอบตัวหลังจากถูกกดดันอย่างหนัก ไปดันครบทั้งเก้าคน ฝากขังไปแล้วสามเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
ศาลไม่ให้ประกันตัวนะฮะ
ค่ะ
เข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ อีกหกคนเดี๋ยวก็คงจะมีการสอบแล้วก็เอาไปฝากขังวันนี้ต่อไป ขณะที่ประเด็นที่ท่านรัฐมนตรีสุภมาอิสระภักดี รัฐมนตรีอุดมศึกษาหรืออวให้สัมภาษณ์หลังจากรับบัญชาจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เรื่อง เอาอาชีวะคู่ขัดแย้ง แยกออกจากกันย้ายออกไป แล้วท่านก็บอกเลยประชุมกันมาหลายรอบแล้ว ห้ามนักศึกษาอ๋อห้ามอุเทนถวาย
ห้ามรับ
รับนักศึกษาปีหนึ่งในปีการศึกษาที่จะถึงนี้
ค่ะ
ห้ามรับ
ห้ามรับเด็กใหม่
เพื่อการย้าย ออกจากพื้นที่นี้
จะทำได้ง่ายขึ้น
อ่า
ค่ะ
โดยท่านยืนยันใช่ไหมว่าต้องดำเนินการ รุ่นพี่ที่เคยเข้ามาพูดคุยในกรรมการมีเหตุมีผลบอกเพียงแต่ว่าขอให้มันมีช่วงเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
รัฐมนตรีสุภาพก็บอกอันนี้ไงเปลี่ยนผ่าน อ่ะปีหนึ่งไม่ต้องรับ ใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏเมื่อวานนี้ บรรยากาศที่ราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายซึ่งเปิดการสอนเป็นวันแรกหลังจากเกิดเหตุแล้วปิดไปสามวัน เมื่อวานนี้เปิดวันแรกรวมถึงการเตรียมการจัดงานวันครบรอบสถาปนาเก้าสิบปีวันนี้ดูเด ปรากฏว่าศิษย์เก่าอุเทนถวายบางส่วนนัดหมายหารือกันกรณีการให้สัมภาษณ์ของคุณสุภาสุภมาศเนี่ยน้องไบรท์ โดยระบุ ที่บอกว่าจะห้ามรับนักศึกษาปีหนึ่งอุเทนถวายและให้ย้าย โดย ศิษย์เก่าคนนี้เนี่ยบอก อันนี้มาหารือของศิษย์เก่าไม่ได้นัดสื่อมาสัมภาษณ์นะแต่
อืม
เห็นว่าการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีเนี่ย ที่จะไม่ให้รับนักศึกษาปีหนึ่ง เป็นการใช้โอกาสในช่วงเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทของสองสถาบันแปลความคือฉวยโอกาสไหม
อืม
คล้ายๆอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แล้วบอกครั้งนี้
ฝั่งสูญเสียคือฝั่งของช่างกลปทุมวัน แต่อย่าลืมว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ฝั่งอุเทนถวายก็สูญเสียมาก่อนเหมือนกัน ก็คือกรณีน้องหยอดที่ถูกดักยิงจนเสียชีวิต
แล้วส่วนตัวรุ่นพี่คนนี้ศิษย์เก่าบอกว่ารัฐมนตรีออกมาคำสั่งมาแบบนี้เอื้อประโยชน์ให้หน่วยงานใดหรือไม่
ตัวรัฐมนตรี
ไม่มีความเป็นกลางเพราะรัฐมนตรีจบจุฬา
อ่า จบปริญญาตรีและปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
นักศึกษาศิษย์เก่านักศึกษาปัจจุบันเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าทำไมท่านสุภมาศถึงได้ออกข่าวแบบนี้มันสบช่องใช่ไหมเออเป็นการย้ายใช่ไหมจะต้องตอนเด็กอุเทนใช่ไหม ท่านมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรหรือเปล่าตัวท่านเองนะต้องบอกตัวท่านสุภมาศเองเนี่ยไม่เป็นธรรมแล้วหนึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเพราะท่านมารับตำแหน่ง แล้วท่านเป็นคนของจุฬาแล้วจุฬาเองเนี่ยก็ส่งเรื่องไปให้เด็กจุฬา แล้วเรื่องนี้มันจะเกิดยังไงมันก็เกิดอย่างที่เห็น คุณเป็นรัฐมนตรีคุณเป็นรัฐบาลนะครับคุณห่วงเรื่องการตีกันเนี่ย คุณแก้อย่างอื่น ไม่ใช่แก้ด้วยการย้ายไม่ไม่แน่นอนครับยังไงก็ไม่ไปแน่นอนทำไมท่านย้ายแต่อุเทนไม่ย้ายช่างกลไปอ่ะย้ายไปก่อนดิ ก็ช่างกลผิดอ่ะผิดก่อนอ่ะทำไมผมผิดที่หลังแล้วผมมามาย้ายผมอ่ะเรื่องการย้ายสถาบันหรือเรื่องของการที่จะปิดสถาบันเนี่ย มันไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง
ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราตามดูกันต่อไป แล้ววันนี้ กำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยเต็มความจุเลยที่อุเทนถวาย สังคมนี้ก็ต้องอุทิศเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนมากมาย ขนาดไปเฝ้าเวรแทนครูยังไม่ได้เลยไม่พอ แต่จะต้องมาเฝ้าอุเทนถวายในวันนี้
ค่ะ
มากันทั้งควบคุมฝูงชน มากันในส่วนของเนี่ยเนี่ย
นี่คือ
ห้ากองร้อย
ค่ะ
ดูแลพื้นที่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วก็จะปรับกำลังตามความเหมาะสมและห้วงเวลาด้วยนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ควบคุมฝูงชนและรถควบคุมผู้ต้องหา
เจ็ดนาฬิกาแปดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาท่านผู้ชมเมื่อวานนี้การเมืองเรื่อง